ไหล่ห่อหลังค่อมคอยื่นสูตรสำเร็จเลยใช่ไหมครับสำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศนะครับบางคนไม่ได้ทำงานออฟฟิศแต่มีลักษณะการใช้งานร่างกายที่แบบนั่งหน้าคอมนะครับหรือขับรถนานๆเป็นเซลล์อะไรเงี้ยก็ทำให้หลังค่อมนะครับไหล่ห่อได้ซึ่งเวลาคุณมา weight training เนี่ยคุณจะมีโอกาสบาดเจ็บหรือต่อให้ไม่ได้ weight training นะครับคุณก็จะมีโอกาสตึงบ่าตึงคอนะครับเลวร้ายกว่านั้นเนี่ยสามารถทำให้หมอนรองกระดูกคอเสื่อมได้เลยนะครับถ้าเป็นนานๆนะครับเรามาแก้กันเลยนะครับโอเค ท่าแรกนะครับก็จะช่วยในการแก้คอยื่นก่อนเลยนะครับ คอยื่นเนี่ยเกิดจากกล้ามเนื้อนะครับ เขาเรียกว่า lower trap นะครับแล้วกล้ามเนื้อที่ทำหน้าที่เก็บคางตรงนี้นะครับทำงานน้อยไม่แข็งแรงนะครับผมจะใช้ตัวช่วยเป็นยืดนะครับอย่างนี้ วางไว้ประมาณหลังศีรษะนะครับ เริ่มต้นนะครับ ให้อยู่ในท่าที่คล้ายๆคอยื่นก่อนนะครับแบบนี้ หายใจเข้า เกร็งท้องนะครับแล้วพยายามคิดว่าเก็บคาง เก็บคางคือทำคางให้ขนานกับพื้นครับแล้วก็ดันคางไปข้างหลัง ถ้าทำถูกนะครับเพื่อนๆจะตึงกล้ามเนื้อหลังส่วนบนเชิดอกกดอย่าให้ไหล่ยกนะครับ ค้างไว้5วินาทีหรือ10วินาที ค่อยๆผ่อนมาข้างหน้าช้าๆนะครับหายใจเข้า เก็บคาง ท่าที่2นะครับ หลังค่อมใช่ไหม นะครับ จะเป็นท่าที่ช่วยในการบีบสะบักนะครับท่านี้จะคล้ายคลึงกับการ warm up ที่ผมเคยสอนไว้นะครับจับกว้างประมาณหัวไหล่นะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ฮะยางเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวที่ช่วยเสริมนะครับหลายคนพยายามไปดึงยางก่อนสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณจะโดนกล้ามเนื้อแขนและกล้ามเนื้อไหล่นะครับให้เริ่มจากร่างกายเราก่อนแล้วแรงต้านของยางเนี่ยให้เป็นตัวช่วยเสริมนะครับ ดูหลังผมก็ได้เนี่ย หายใจเข้า แล้วเหมือนบีบสะบักก่อนครับดึงไหล่มาข้างหลังแอนดกบีบสะบักนี้ก่อน แล้วก็ฉีกยางออกจากกัน ปล่อยไหล่ไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ บีบมาใหม่ ฉีกยางออกจากกัน บางคนทำงานนั่งหน้าคอมนะครับหรือมีการเล่นมือถือเยอะเนี่ยกล้ามเนื้อบริเวณนี้จะมีอาการตึงรั้งนะครับการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุคือการทำให้กล้ามเนื้อตรงนี้แข็งแรงแล้วเปิดออกนะครับ ท่าที่ผมแนะนำบริหารคือท่า face pull นะครับตรงนี้เหมือนคุณยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวเลยท่านี้ ช่วยบริหารหลังส่วนกลางนะครับส่วนบนแล้วก็ช่วยในการบิดแขนออกด้วยนะครับ จับยางประมาณนี้นะครับ เท้าเหยียบไว้นะครับ ตัวเกือบขนานกับพื้นนะครับ ให้เริ่มต้นโดยการบีบสะบักก่อน ดูนะอันนี้ไหล่ผมห่ออยู่ใช่ไหมไหล่ผมห่ออยู่นะหายใจเข้าเกร็งท้อง บีบสะบัก หลังจากนั้นครับคิดว่าพยายาม บิดแขนออกนะครับเก็บไหล่เข้าไปในเบ้า ไหล่งุ้มใช่ไหม แขนออก หายใจเข้าเกร็งท้อง บิดแขนออกถ้าทำถูกนี่โอ้โหตึงใช้ได้ครับกล้ามเนื้อรอบสะบักครับ บีบสะบักแขนอก แขนออกนะครับจริงๆท่านี้สามารถใช้บริหารไหล่เหมือนกัน นะครับแต่ว่านี้เราเน้นแก้ซินโดรมนะครับเน้นบริหารกล้ามเนื้อหลังส่วนบน 2-3 เซตนะครับ 10-15 ครั้งได้เช่นกันนะครับ3ท่านี้นะครับสามารถทำได้ทุกวันยิงใช้เวลาแป๊บเดียวครับ5 นาทีไม่เกินนะครับจบแล้วนะครับผมมั่นใจการันตีเลยว่าอาทิตย์เดียวเนี่ยอาการออฟฟิศซินโดรมของเพื่อนเนี่ย จะดีขึ้นนะครับอาการปวดจะน้อยลงอย่างแน่นอนแล้วถ้าใครยังไม่มียางยืดนะครับก็สามารถสั่งที่ช่องทางผมได้เช่นกันนะครับนี่ เป็น ยางยืดตัวใหม่ของผมนะครับ สีเทาเงินนะครับแรงต้านอยู่ระหว่าง 3-6 กิโลกรัมเป็นยางธรรมชาติแท้ 100% นะครับไม่ผสมยางสังเคราะห์นะครับบางคนก็จะมีอาการแพ้ได้เวลาคุณเหงื่อออกนะครับเวลาไปจับยางสังเคราะห์ซึ่งอันเนี้ยนะครับเป็นยางธรรมชาติแท้เลยนะครับแรงยืดหยุ่นดีมากนะครับนี่ผิวสัมผัส โอเคเลยนี่ นะครับใช้วอร์มก็ได้หรือเวลาคุณไปต่างสถานที่เนี่ยคุณพกแค่ยางยืดอันเดียวนะฮะ สามารถใช้ออกกำลังกายเวลาที่ไม่มีฟิตเนสได้เลยนะครับผสมร่วมกันกับท่า bodyweight หรือสามารถทำ circuit training เหมือนที่ผมเคยสอนในไลฟ์สดในวิดีโอไปก่อนๆก็ได้เช่นกันนะครับสนใจก็สั่งกันได้ทางช่องทางนี้เลยนะครับ เจอกันคลิปหน้าผมอาจารย์ Gundam ครับ